กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก่อนการเข้าห้องนะคะ ไม่มียศเฟมไม่แจกนะ กติกาขึ้นให้เรียบร้อยแล้ว อ่านให้ชัดเจนนะคะ ห้ามต่อยห้ามระเบิดนะ ใครไม่มีชุดสีดำใส่ชุดเริ่มต้นมานะ เลือกเอาเลยว่าจะเป็นเพชรหรือว่าบัตรเปลี่ยนชื่อนะคะ แล้วก็มียศกดไลค์กดแชร์กดติดตามบนหัวด้วย หลังจากนี้นะคะ หกร้อยไลค์จะเป็น sniper นะคะ ก็รัวๆหัวใจมาเลย สวัสดีคุ้มเฟสสวัสดีด้วยนะคะ มาเตรียมตัวนะคะทุกคน น่าจะพร้อมกันเรียบร้อยแล้วล่ะ เตรียมตัวนะคะ ห้ามต่อยห้ามระเบิดนะ ใช้ได้แค่แม็กเซเว่นนะคะ สเปซซองพกซองยาวซองควง ห้ามใช้ปืนอื่นเด็ดขาดนะคะ รหัสผ่าน แปดสิบ นะคะ อย่างที่เฟมแจ้งไป ทุกคนเกมนี้เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะ drop ปืนทุกชนิด เพราะฉะนั้นห้ามหยิบปืนอื่นเด็ดขาดนะคะ เรียบร้อยค่ะ มา เดี๋ยวขออนุญาตเชิญซับก่อนนะครับ ชุดมาสเตอร์คาเฟด้าซอนโวเลขห้องนะคะ สองหนึ่งสี่สี่สามสองศูนย์หก ค่ะ รหัสผ่าน แปดสิบ นะคะ แปดสิบ ที่หนึ่ง สี่คิวเหมือนเดิมนะคะ ทุกห้องเลย สองหนึ่งสี่สี่สามสองศูนย์หก รหัสผ่าน แปดสิบ ที่หนึ่งนะคะ ขอลำดับที่หนึ่งนะ สี่คิว ทุกห้องเป็นต้นไป ชุบชุบชุบใครไม่เข้าใจกติกาพิมพ์ถามได้นะคะ อุ้ยขออนุญาตวางได้ไหมเนี่ย มันจะกระตุกปะ ขออนุญาตวาง น่าจะไม่กระตุกนะ ใครเข้าทันขอให้โชคดีนะคะ ใครเข้าไม่ทันรอห้องหน้านะ มัน มัน มันไอ้นั่นใช่ปะ เขาเรียกว่าอะไร มัน มันบั๊กใช่ปะ ตอนนี้ยอดไลค์สำหรับห้องต่อไปนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไลค์แล้ว อีก หนึ่งร้อยสามสิบ ไลค์นะคะ จะเป็น sniper นะ ใครยังไม่ได้กดก็ฝากด้วย สามคนสุดท้ายค่ะ สองหนึ่งสี่สี่สามสองศูนย์หก รหัสผ่าน ขอโทษ แปดศูนย์ ใช่ปะวะ ถูก ชื่อผมขึ้นเยอะไหมยศแชร์เยอะมาก จริงหรือเปล่า งั้นขออนุญาตดูหน่อยแล้วกันนะคะ ว่ามีใครมาอะไรยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวขอย้าย ปึ๊บ เตรียมตัวนะคะทุกคน ขอดูหน่อยละกันคนแรกมา คนแรกหมายเลขเก้าค่ะ หมายเลขเก้านะคะ มีชื่อว่า เอ็ม แซด แมงปอกอสนะคะ บอกว่าเล่นสองนิ้วแมงปอครับฮัลโหลไม่ใช่แมงป่อง เอ้าเหรอ นึกว่าแมงป่อง อายุ สิบสอง วาย ใส่เป็นชุดวิกตอเรียนนะคะ สีดำค่ะ กางเกงสีดำ รองเท้าเปล่านะคะ มากับ skin เพนหน้านะคะ เป็นน้องต่ายค่ะ แล้วก็เอ่อคาตานะโกจินทรีบิวด้วย ชุดนี้บอกเลยว่าดำมาก แต่ว่าแมงปอกอสเนี่ยเขาเป็นคนที่เก็บหมด map นะคะ ถ้าใครไม่พร้อมตายกรุณาอย่าไปพบเจอเขา ดูสิวีซีจัดอันดับก่อนนะคะทุกคน หนึ่งร้อยเก้าดาว ร้องไห้แล้วนั้นน่ะ ให้ไปที่ หนึ่งหมื่น คะแนนค่ะสำหรับความตึงแล้วก็ความหล่อเท่ของแมงปอกอสนะคะ ใครที่ชื่นชอบสายตึงสายไฮไลท์ไฮโลก็ไปจีบเขาหน่อยละกัน สี่ศูนย์สี่ ห้าสี่สี่ สามสองสองศูนย์ นะคะ จัดไป คนต่อไปหมายเลขสิบเก้าค่ะ สิบเก้า บอกว่า เอ็ม แอล โซนบูนะคะ บอกว่า ไอโซนตัวตึงพระนคร บี เอฟ เอฟ แก๊งเราทำดีได้เท่านี้แหละ นายมาเศร้าอ่ะวันนี้ ใส่เป็นเสื้อ Assassin's Creed นะคะ กางเกงสีดำ รองเท้า Carbon Speed นะคะ มากับ อุ้ย skin เขาเรียกว่าอะไร คาดตาที่เป็น Assassin's Creed ด้วย ส่วนคาตานะนั้นเป็นคาตานะ Snow Dream นะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีนะ แต่ว่ามีสัญลักษณ์ความสัมพันธ์แบบติดปีก ชุดนี้เป็นชุดระดับตำนานนะคะ ยังไงก็ต้องให้หนึ่งหมื่นอยู่แล้ว แต่น่าจะจีบไม่ได้ ทักไปเป็นเพื่อนก่อนนะ สองหนึ่งเจ็ดห้าแปดหนึ่งศูนย์สองสองสี่ครับ ขอให้โชคดี คนต่อไปมาฮะ ทำไมเสียงดังจังวะรอบนี้ หมายเลขสิบค่ะ หมายเลขสิบคือจานราเอ่อราเซอร์นะคะ บอกว่าราเซอร์หรือว่าเลเซอร์ล่ะคะ น่าจะเป็นลาเซอร์ใช่ไหม Go to แปดพันสิบสี่ ปีเติ้ลผมรักพ่อหลวง พ่อหลวงนี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรหรอ เอ่อ ขยายความหน่อย ใส่เป็นเสื้อวันศุกร์สีดำนะคะ กางเกงสีดำ รองเท้าแตะสีเขียว แล้วก็มากับ skin ฟองพวงที่เป็น ดีแท็กด้วย บอกเลยว่าชุดนี้ดำดีสีไม่ตกมาก แนะนำให้ แนะนำให้ทักไปถามก่อนละกัน แต้มเขาตึงมากเลยนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ด นะ จัดอันดับ ห้าสิบห้า ดาว master ไม่พัก เอางี้ละกัน ทักไปถามหน่อยว่าพ่อหลวงนี่พ่อคนไหน สามสามเก้าศูนย์แปดห้าหกห้าศูนย์แปด นะคะ ขอให้โชคดี คนสุดท้ายมา อะไรมีคนเป็นคนดูด้วยหรอ ยี่สิบสาม ค่ะ ยี่สิบสาม มีชื่อว่านะคะ เอ่อ เอ็ม แอล Senbu ค่ะ บอกว่า บี เอฟ เอฟ Gang Send on go to สามพันเจ็ดร้อย score สองร้อย ฮะ สองร้อยอะไรอ่ะ อ๋อ หมายถึงอีก สองร้อย แต้มเหรอ ใส่เป็นสักสีดำนะคะ แล้วก็กางเกงยีนสีน้ำเงินนะคะ รองเท้าเป็นเอ่อ Converse สีขาว มากับเคียวบลัดดี้ด้วย แล้วก็ skin เฟสอ่า Festive Flash เนาะ มีสัญลักษณ์ความสัมพันธ์แบบเล็กๆ ชุดนี้สีดำน้อยไปหน่อยให้ไป เก้าพัน แต่ว่าเห็นใจเขานะเขาจะไปที่ สามพันเจ็ดร้อย ยังไงก็เอาใจช่วยนะคะ หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ หก เจ็ด แปด หก หนึ่ง สาม นะคะ ขอให้โชคดีไหนดูสิ เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ห้ามใช้ปืนอื่นเด็ดขาด ส่วนใครไม่ทันห้องนี้นะคะ รอห้องหน้า ห้องหน้าเป็น sniper นะคะ หกร้อยไลค์ ตอนนี้ไลค์อยู่ที่ ห้าร้อย แล้วค่ะ ไป อีก หนึ่งร้อยไลค์เท่านั้นสำหรับห้องต่อไป ใครมาช้าก็รอห้องหน้าเด้อ ใส่ชุดสีดำนะคะ กติกาเดิมนะคะ เปลี่ยนปืนเพื่อความสนุกสนาน เฟรมอยากวางอ่ะ เฟรมกลัวมันเงิบอ่ะ กติกาตามนี้เลยนะคะทุกคนเห็นไหมดำดำดำทุกห้องนะคะที่หนึ่งสี่คิวทั้งหมดเลยนะ ก็เราจะเรียงไปนะคะ ทุกคนฟังก่อนนะ ห้องแรกจะเป็นห้องนี้เลยนะคะซองล้วน ห้องที่สองเป็น sniper ห้องที่สามเป็นเอ่อปืนพก ห้องที่สี่เป็นทั่วไป หลังจากห้องที่สี่เป็นต้นไปแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกเลยว่าเราอยากเล่นอะไร อาจจะเป็นตลกตลก อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเอ่อต่อยมวย นอกบอกอาวุธประชิดอะไรเงี้ยค่อยว่ากันนะคะ หลังจากนี้นะ เพราะว่าเท่าที่ดู skill การเล่นแล้วนะคะ วันนี้เฟรมน่าน่าจะเป็นไก่ตัวหนึ่งเหมือนเดิม ทุกคนเดี๋ยวเฟรมจะปักหมุดลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะ เอาไว้ติดตามเวลา stream แล้วก็เอาไว้พูดคุยกันชวนเล่นเกมนะคะ มีเฟรมอยู่ในนั้นด้วยเดี๋ยวเฟรมเอาลิงก์ให้นะคะแป๊บนึง ในระหว่างนี้ก็ดู kill feed เป็นเพื่อนเฟรมแล้วกันนะคะ ห้ามมีปืนอื่นเด็ดขาด หยิบได้เฉพาะลูกซองเท่านั้นนะคะ kill feed มี พี เก้าสิบ มีต่อยมีหมัดหรือใช้ เอ เค อะไรเงี้ย ก็คือพังทันที ลิงก์ไลน์เอาไว้พูดพูดพูดคุยกันนะคะ อยู่ที่ปักหมุดนะ เอาไว้ติดตามเวลา stream แล้วก็เอาไว้คุยกันแบบเลขห้องเลขห้องเฟยก็บอกในนั้นด้วยนะคะ ถ้าห้องมันยังไม่ได้ไม่ได้เต็มในแบบแบบเดียวนะ สี่สิบเจ็ด คนค่ะ หายไปหนึ่งคนมารอลุ้นกันมีใครอะไรยังไงบ้างเนาะเฟมขอกอดตุ๊กตานะ เดี๋ยวมีคนแซวอีกเฟมนั่นแต่มีคนแซวเยอะ สี่สิบหก คนค่ะ หายไปหนึ่งคนแล้วนะคะ ดู kill feed ช่วยกันนะไอ้เต้า เต้าเฟรมน่ารักขอบคุณด้วยนะคะ น่ารักรักเลย ตอนนี้ ห้าร้อยยี่สิบ ไลค์แล้วทุกคนอีก แปดสิบ ไลค์สำหรับ sniper นะ กดติดตามกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เดี๋ยวเฟรมไล่ดูผู้เล่นให้แป๊บนึง ขอบคุณสำหรับการกดแชร์ด้วยนะคะไอ้ต้าขอบคุณครับ ผมหลุดจอย เอ้า มา สี่สิบสอง คนนะคะ มารอลุ้นกันมีใครอะไรยังไงบ้างเนาะมา คนแรกนะคะ เป็นทางด้านของวิวชอบแมวนะคะ ลงที่บริเวณหอนาฬิกา เฮ้ย อย่าใช้มีดดิ เอาเออ พี่ พี่คนนี้ชื่ออะไรนะ อะไรด้าด้านะ พี่คนนี้ชื่ออะไรเดี๋ยวเฟยคิดก่อน พี่คนนี้เขาก็ตัวตึงเหมือนกัน พี่ ลืม เอาอย่างนี้ละกัน พี่คนนี้ละกันนะคะ เฟรมขอเรียกพี่เขาว่าพี่ เอ่อ พี่เกาหลีละกัน เพราะว่าอ่านไม่ออก พี่เกาหลีนะคะ ได้เป็นหนึ่งคิวแล้วนะคะ อยู่ที่บริเวณหอนาฬิกาค่ะ ใช้เป็นซองยาวไฟนะคะทุกคน แล้วก็แฟนข้าวค่ะ มุ่งหน้าไปที่บริเวณพีคนะคะ มี Charge Buster นี้ ในระหว่างนี้ที่ดูนะคะ kill feed ยังคงเป็นซองอยู่นะคะ ถือว่าทำได้ดี คนต่อไปแฟนไม้ค่ะ อยู่ที่โพชินกนะคะ เป็น Charge Buster สองกระบอกเลยนะ ทางด้านของยายายาอยู่หอดูดาวค่ะ มีซองควง ขอโทษ ซองยาวแล้วก็ Charge Buster ถือว่าทำได้ดี แมวกินหมูคาตูค่ะ ไม่มีปืน บอกเลยว่ามีสิทธิ์ตาย ฟีเซอร์นะคะ มีแม็กเซเว่นสองกระบอกไปเลยสิจ้าระวังนะทุกคนใครอยู่ใกล้เขา พี่แบ็กศูนย์คิวค่ะสุสานสองคนนั้นจะเจอกันไหม มารอลุ้นเอา ตูไม่ตายก็บ้าละซองชาร์จกับซองควงอัดผมคนเดียว เดี๋ยว โดนลุมอีกแล้ว ห้าร้อยสามสิบไลค์แล้วนะคะทุกคน อีกเจ็ดสิบไลค์สำหรับ sniper ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะคะสวัสดีครับพี่เฟรมสวัสดีด้วยครับเพิ่งมาสวัสดีมูจิด้วย อ่านแบบย่อๆนะนะมูจิ มูจิรานัน ฟีเซอร์ได้ไปอีกหนึ่งคิวค่ะ เป็นสองคิวแล้วนะคะ ที่บริเวณสุสานค่ะ ทุกคนเลือดเท่ากันนะ อยู่ที่ว่าเราจะเล่นปืนอันไหนนะคะ อ่า ซี เอ็ม บูนะคะ อยู่ที่โคตาตัวค่ะ Charge Buster สองกระบอก ลักกี้คาตูนะคะ ได้ไปหนึ่งคิวค่ะ กับซองควงนี่ อะไรวะน่า ใครทำอะไรวะน่าสวัสดีพี่เฟรม สวัสดีด้วยนะคะ วอเตอร์ค่ะ นี่โคตาตัว เป็นสเปซนะคะ แต่ว่าแอบเห็นปืนพกว่ะ ไม่ค่อยไว้ใจพี่เขาเลยอ่ะ พี่อย่าใช้ปืนพกดิ พี่ทิ้งดิ โอ้หนูกลัวพี่นะเนี่ย ปืนพกเกมสี่พี่ อันนี้ อันนี้ซอง ผมนึกว่าห้องไฮไลท์อ่ะฟรีสไตล์ค่ะ กำหนดปืนให้ถูก อ่ะหยิบปืนให้ถูกก็พอ โซนบูนะคะหนึ่งคิวแล้วค่ะ โรงงาน ในแต่ละห้องนะคะ สามารถยิงได้แบบฟรีสไตล์ แต่ว่าเฟรมกำหนดปืนเพื่อความสนุกสนาน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะยิงตรงไหนก็ยิงได้เลย เอาคิว แล้วก็ลำดับมาฝากเฟรมก็พอ เราเลือกได้สองอย่างนะคะ บัตรเปลี่ยนชื่อหรือว่าเพชรเนาะ แต่ว่าสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยเดี๋ยวค่อยแจกวันหลังละกัน ไอปอนนะคะ ริมเขื่อนฮะ นี่ ไฟ ไฟบาน่าเหรอ ไฟบาน่านะคะ อยู่ที่สนามยิงเป้าค่ะ เดี๋ยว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 พี่พี่พี่ พี่ช่วยทิ้งปืนได้ไหมอ่ะ หนูกลัว ปืนที่พี่ถืออยู่มันน่ากลัวนิดนึงอ่ะ เอ่อ ฟาร์มาสค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะพี่ ต่อเลยค่ะทุกคน น่าจะไม่มีเกลียนนะคะ เพิ่งมาสวัสดีครับสวัสดีด้วยนะคะ เซนบูเลือกใช้เป็นสแปดนะคะ แล้วก็ซองยาวครับ ว่าแล้วเพื่อนไล่ยิงผมยับเลย เอาเหรอ ไม่ได้มาดูนานจำได้ไหม สวัสดีด้วยนะคะ ก็คนมันสามศูนย์หนึ่งศูนย์นะคะ อยู่ที่บริเวณหอนาฬิกาค่ะ มีซอง เอ่อ มีชาร์จบัสเตอร์เนาะ ถือว่าทำได้ดีนะคะ วิลเลียนค่ะ อยู่ที่บิมาซากินะคะ เหมือนเขาจะยังไม่มีปืนเลยนะคนนี้ ออกตัวช้าไปนิดนึง ลูกชิ้นสามไม้มีซองยาวค่ะ แล้วก็ชาร์จบัสเตอร์นะคะ อยู่ที่บริเวณโพชิโนะ นี่กำลังไล่เช็คปืนให้อยู่ไง เอ็ม แอล Rosie นะคะ เป็นซองยาวสองกระบอก เฮ้ย ลุงนี้เฟรมไปสุ่มซองยาวมาก่อนที่จะมาเล่นดีกว่าเนาะ จะได้มาเล่นกับทุกคนเลย แล้วก็เอาโกงๆเลยซองยาว เอาไซตามะมาอะไรเงี้ย ทุกคนตอนนี้ ห้าร้อยห้าสิบ ไลค์แล้วนะคะ อีก ห้าสิบ ไลค์สำหรับห้องถัดไปนะ ใครยังไม่กดก็รัวๆมาโลด คนต่อไปค่ะ เอ่อ บี บี เค นะคะ อยู่ที่บิมาซากิค่ะ เขามี แม็กเซเว่น หนึ่งกระบอกนะคะสำหรับคนนี้ เซคันมีแป๊ด คนนี้ก็เล่นประจำอยู่นะ เซคันอ่ะ คนไหนเล่นประจำพี่จะจำชื่อได้อ่ะ ตาหน้ามีอีกไหม มีค่ะ sniper ค่ะ <coughs> ใส่ชุดสีดำนะคะ ใครไม่ทันเนาะ ตะกับนะคะ อยู่ที่บิมาซากิค่ะ เดี๋ยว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  พี่ช่วยทิ้งแม็กเซเอ่อ แม็กสิบได้ไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ ต่อเลยค่ะ บัตเตอร์ครับนะคะ แม็กเซเว่นค่ะ อยู่ที่บริเวณพีคนะคะ แล้วก็มีชาร์จบัสเตอร์หนึ่งกระบอก ตอนนี้สามคิวถือว่าทำได้ดี นี่นะ ปาดไปดิ ไอซ์บอลไม่จำกัดนะคะ ห้ามเล่นระเบิดนะ ใครอยากเล่นด้วยก็กดไลค์กดแชร์ค่ะ รอห้องหน้านะคะ ห้าร้อยแปดสิบไลค์เหลือยี่สิบไลค์เท่านั้น ดีครับ สวัสดีมินทดาด้วยนะคะ คนไหนที่อยากคุยกับเฟมส่วนตัวนะคะ ก็ add ไลน์ด้านล่างเลยนะคะ ที่เฟมปักหมุดให้นะ สามารถพูดคุยกัน ชวนกันเล่นเกม แล้วก็เอ่อเช็คเวลา stream ได้ก่อนใครนะคะสำหรับเฟซไม่แจ้งเตือนเนาะ ตอนนี้เฟมเพิ่งสร้างนะคะ ก็น่าจะมีประมาณหนึ่งร้อยละ มันมีจำนวนจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นก็รีบเข้านะ มันได้ประมาณ ห้าพัน นะคะทุกคน มันได้ประมาณ ห้าพัน คน ทุกคนอาจจะมาได้ไม่ครบกันไง ใครมาก่อนได้เปรียบ สิบสองคนสุดท้าย เดี๋ยวขอไล่รูปผู้เล่นอย่างนี้ดีกว่า คนที่ได้คิวสูงสุดนะ ตอนนี้จะเป็น ห้า คิวค่ะ สำหรับซีเซอร์นี่ สวัสดีครับ สวัสดีสุพนัทด้วยนะคะ สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้เต้าอันยองอันยองพี่ภูมิด้วยครับ สวัสดีด้วยครับ ซี ที บูนะคะ เอ็ม บูนะคะ โคตาตัวค่ะ เฮ้ยวันนี้ไม่มีเกียร์เลยเหรอโชคดีจัง ทุกคนเห็นไหมว่าวันนี้ไม่มีเกลียนหรือว่าอ่าผู้เล่นคนไหนที่อยู่ในในในห้องซองอะค่ะโดนเกลียนมาบ้างหรือเปล่าอะมีคนวางระเบิดเราเราโดนไหม คนไหนวางระเบิดพอจะ มันก็บอกไม่ได้อยู่ดีเนาะถ้าเราไม่ไล่ดูเขาอะ อืม ต่อเลยมาเดี๋ยวขอดูให้ เจ็ดคนสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนขอให้โชคดีค่ะนี่ วงจบที่บริเวณโคตาตัวนะคะวงเริ่มแคบละ คนอุ้ย ลูกชิ้นสามไม้ได้มาหนึ่งคิวเป็นสี่คิวค่ะมีสิทธิ์มีสิทธิ์ เฟรมขอแค่สี่คิวนะคะพร้อมที่หนึ่งนะคะเลือกเอาเลย เฟรมบอกเลยว่าใครที่ได้เพชรหรือว่าบัตรเปลี่ยนชื่อจากเฟรมไปนี่หน้าตาดีทุกคน ทำไมเศร้าแล้วล่ะ มีคนเกลียนแล้วครับตกลงอะไรอ่ะใช้อะไร มา ห้าร้อยเก้าสิบไลค์ค่ะทุกคนขาดอีกสิบไลค์เท่านั้นสำหรับห้องต่อไป second หนึ่งคิวค่ะมุ่งหน้าไปที่โคตาตัวนะคะบัตเตอร์คัพฉุดไม่อยู่แล้วตอนนี้หกคิว ผู้เล่นหกคนสุดท้ายนะคะตอนนี้ ทำไมมันกดคำว่าผู้เล่นไม่ได้ อะ ดูกันให้เห็นกับตาเลยมีคนวางระเบิดครับลูกชิ้นสามไม้เกรียนฮะ คนนี้เนี่ยนะ เขาใช้อะไร เขาใช้ชาร์จบัตเตอร์กับซองปะ หรือว่าก่อนหน้านี้เขาเขาทำอะไร ลูกชิ้นสามไม้ได้เป็นหนึ่งคิวค่ะตอนนี้ห้าคิวแล้วทุกคนโอ้ ห้าคนสุดท้ายนะคะบอกเลยว่ามีแต่คนตึงๆที่เหลืออยู่ Grandmaster ทั้งนั้น เขาใช้ฟาร์มาร์ด้วย ฮะ ถ้างั้นหนูไม่นับคิวพี่แล้วนะ แน่ใจไม่ได้ไปใส่ร้ายเพื่อนเขานะ สี่คนสุดท้ายค่ะนี่คนที่หมดสิทธิ์แล้วนะคะขออนุญาตแจ้งก่อนจะเป็นทางด้านของ Second นะคะเพราะว่าได้หนึ่งคิวเนาะแต่สำหรับ Freezer นะคะลูกชิ้นสามไม้แล้วก็ Buttercup นะคะมีสิทธิ์ที่จะได้รางวัลจากห้องเฟรมเฟรมทั้งคู่ ส่วนยอดไลค์ห้องต่อไปครบแล้วนะคะ หกร้อยยี่สิบละต่อไปนะคะเก้าร้อยไลค์สำหรับคุณพบ
I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me heal, maybe like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane,
ยังคงอยู่สี่คนสุดท้ายฮะมารอลุ้นกัน
Taste the pain, it's like candy canes. It makes
เอ้าทำไมเฟรมกลับไปหน้านั้นไม่ได้อะ เฮ้ย แป๊บนึงนะเฟมอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ เดี๋ยวเฟมขอกลับไปที่ช่องคอมเมนต์กัน ฟีเซอร์หก kill นะคะบัตเตอร์คัพก็หก kill เช่นเดียวกัน ส่วนเซคันก็อย่างที่แจ้งไปนะคะว่าไม่มีสิทธิ์แล้วเนาะ หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์รอห้องหน้าละกันเป็นกำลังใจให้ด้วย ก็ไม่แน่นะ ถ้าเซคันทำทำสกอร์ได้ได้ลำดับที่หนึ่งเนี่ย ทุกคนอดเลยนะ ทั้งสามคนในนี้คืออดเลยนะน่ะ sniper แป๊บนึงนะทุกคน สามคนสุดท้ายแล้วนะคะ ลูกชิ้นสามไม้เสียชีวิตไปแล้วทุกคน พี่โตฉุดไม่อยู่เลย หนูอ่านคอมเมนต์ไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูขอเอาหน้านั้นกลับมาก่อน snipe ครับใช่ค่ะ ต่อไป sniper ค่ะ สามคนสุดท้ายนะคะบัตเตอร์คัพตอนนี้เจ็ด kill ค่ะ ถือว่าทำได้ดีฟีเซอร์หก kill นะคะเซคันหนึ่ง kill มา วงจบที่โคตาตัวนะ ทุกคนก็มารอลุ้นกันสามคนนี้ เลือดยังแน่นอยู่เลือดยังแน่นอยู่ มันคือซองชาร์จครับ ใช่ค่ะใช่ค่ะ มันคือซองชาร์จ มาแล้วสวัสดีฟ้ารุ่งด้วยนะคะ ฟ้ารุ้งสวัสดีค่ะ ใครมาใหม่นะคะ ใครมาใหม่นะคะ ฟังก่อนแต่งกายด้วยชุดสีดำรอเลย ใครไม่มีใส่ชุดเริ่มต้นมานะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มียศบนหัวนะคะ เข้าเลขทีมมาให้ทันนะ เฟมจะสร้างห้องต่อไปเป็น sniper ขอแค่ที่หนึ่งสี่ kill ใครก็ตามที่เป็นสาย snipe มาเล่นกันได้เลย ส่วนไม่ใช่สาย snipe ก็มาเล่นเอาใจก็ได้ เอาเดียว ถ้ามีปืนชาร์จ เอ้ยมีปืนไกลนี่หัวแตกแล้วนะน่ะ ฟีเซอร์คือแบบ คนนี้เขาเห็นแล้วนะ แต่เขารอใช่ปะมาแล้วสวัสดีครับ อยากเข้า clan เหรอคะ มีใครรอ test clan ไหม อาจจะสร้างให้หลังจากที่แจกเพชรเสร็จก่อนนะคะ อาจจะสร้างให้สักสองห้อง หรือไม่ก็สร้างตอนรอยอดไลค์ก็ได้ เดี๋ยวดูให้ หุยเซคันทำฟีเซอร์ อุ้ยทำที่บัตเตอร์คัพนะคะ ไม่ใช่ฟีเซอร์สิดูพิน ระวังแก๊งจอบลอยด้วยนะ อ้าวเดี๋ยว โอ้โห แก๊งจอบลอยเอาไปนะคะ เป็นเจ็ด kill เท่ากัน หนึ่งหนึ่งแล้วจังหวะนี้ อืม ปั๊บ ยังไม่มีการยิงกันนะคะ ไอซ์วอลวางเชิงอยู่ ปั๊บ ยังยังยัง นี่แน่ อุ้ย เจ็บคู่เลยปะเนี่ย ฟีเซอร์ไม่เจ็บ พี่โตเจ็บอยู่คนเดียวดูดิ เลือดเหลือหกสิบแปด ฟิเซอร์คว้า Booyah พร้อมกับเท่าไหร่คะทุกคน แปด kill มาดูสกอร์ของคนที่ได้รางวัลห้องแรกของ FameFame ก่อนแล้วกันนะคะว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงไหนดูซิ ดี ดี เอฟ Freezer นะคะ แปด kill พร้อมลำดับที่หนึ่งนะคะ สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อหรือว่าเพชรนะคะ เขาแต่งกายด้วยชุดสีดำถูกต้องเนาะ หนูน้อยหมวกแดงมาก